สวัสดีครับ ผมเซลแซมนะครับ เบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้พามาดูเป็นตัว Ora Good Cat นะครับ เป็นปี 2024 นะ ซึ่งคันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัว เทรดไดนั่นเองนะครับ ราคาที่เป็นแบบป้ายแดงนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 699,000 บาท เป็นตัวแบบ CKD แล้วนะครับ ที่เป็นตัวผลิตในไทยนะครับ ประกอบในไทยแล้วก็ เรื่องสำคัญเลยคือเรื่องราคาป้ายแดง ตอนอยู่ป้ายแดงราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของเป็นรถเขาเรียกว่าไงนะ เป็นรถเทสไดร์นั่นเองนะครับ คันนี้เทสไดร์อยู่ประมาณ 13,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ รถปีเดียวนะครับ ปี 2024 แล้วนะ ก็ถือว่าตอนนี้ราคาค่อนข้างดีด้วยนะ 489,000 บาทเท่านั้น ถือว่าหายไปแบบ เกือบ 300,000 บาทด้วยกันเลยทีเดียวนะ สภาพรถนะครับค่อนข้างที่จะ โอเคใหม่เลยนั่นเองนะครับ ก็ประกันตัวรถยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เข้าศูนย์บริการในส่วนของ Great Wall Motor ได้ทั่วสาขาในประเทศไทยนะ ถือว่า เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ตอนนี้ปี 24 นะครับ เป็นรถไฟฟ้าปี 24 ราคาดีนะครับ ได้เป็นแบบขาวมุกนะครับ หลังคาสีดำเป็นแบบ two-tone นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับได้มาเป็นตัวแบบตัว Ultra ตัวท็อปสุดด้วยนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลย มีระบบนะครับในส่วนของการชาร์จเนี่ย ชาร์จได้แบบทั้ง ชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็ชาร์จตามแบบ AC บ้านเราทั่วๆไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยในส่วนของการชาร์จเนี่ยจะอยู่ด้านข้าง นะ สามารถใช้ได้ทั้งเป็นแบบชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็ <coughs> ชาร์จเป็นแบบปกติในบ้านเรานั่นเองนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะ ตอนนี้นะครับตัวรถสามารถเขาเรียกว่าไงนะ ชาร์จแล้วขับเคลื่อนได้อยู่ที่ประมาณ 480 กว่ากิโลนั่นเองนะ แล้วก็ถ้าเทียบกับเป็นตัวนำเข้านะครับ ก็อาจจะสเปคหย่อนลงมานิดนึง แต่ว่าเรื่องราคานี่ก็ถือว่า พอสมควรเลยนะสำหรับตัวเขาที่เป็นตัว Ultra ตัวท็อปสุด ในส่วนของรุ่นนะครับที่เป็นป้ายแดงเขาจะมีเป็น 2 รุ่นด้วยกันนะ จะเป็นตัว Pro แล้วก็ตัว Ultra สำหรับคันนี้ได้เป็นตัว Ultra ตัวท็อปสุดนะ ดีไซน์ถือว่าค่อนข้างกระทัดรัดได้แรงบันดาลใจมาจากทางแบบเหมือนประมาณมินิคูเปอร์นั่นเองนะ ล้อนะครับก็จะเป็นแบบขนาด 18 นิ้วนั่นเองนะ ถือว่าใหญ่เลยทีเดียว ลายก้านนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยนะ พอสมควรเลยนะครับ ก็ใกล้เคียงนะ ถือว่าโอเค ได้เป็นขนาด 18 นิ้วมานะครับ แล้วก็ ภายนอกเนี่ยรถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรขอเวลาล้างทำความสะอาดเก็บงานเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับรับรองได้ว่าสวยกริบเลยได้เป็นแค่ตัว test แต่ว่าคันนี้นะครับมีการจดทะเบียนไปแล้ว 489,000 บาทนะครับซื้อเงินสดคันนี้ไม่มี VAT เพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับก็สามารถจัดได้ด้วยนะอ่ะสำหรับภายในนะครับก็ตัวเบาะนะจะได้มาเป็นแบบเบาะหนังแล้วก็เป็นแบบ กำมะหยี่ตรงนี้นะครับถือว่าดีไซน์ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะเพิ่มเติมได้มาเป็นแบบเบาะพับไฟฟ้านะแล้วก็ตรงในส่วนของ ด้านข้างนะครับแผงประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบ นุ่มๆนะที่เป็นแบบ soft case นั่นเองนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบ hard case นะแต่ว่าในส่วนของออปชันจริงผมว่าค่อนข้างที่จะ ครบจัดเต็มเลยทีเดียวนะสำหรับด้านบนนะครับเขาก็จะมีเป็นแบบสลูปมาให้ด้วยนะถือว่าโอเคนะแล้วก็วัสดุนะให้มาค่อนข้างดีนะครับอ่ะพาไปดูภายในกันนะครับคันนี้นะครับ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวรถนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยเขาจะสตาร์ทให้อัตโนมัติด้วยนะครับเพียงเราแค่เหยียบเบรกนะครับแล้วก็เกียร์นะครับจะอยู่บริเวณก้านเกียร์ทางด้านขวามือแล้วนะอ่ะถือว่าโอเคเพราะว่ารุ่นเก่านะครับก็จะเป็นการหมุนๆตรงนี้ไหม นะแต่ว่าเกียร์นะครับตอนนี้ก็คือจะเปลี่ยนแปลงดีไซน์มาแล้วถือว่าค่อนข้างโอเคเลขไมล์นะครับ100,000ไม่ใช่สิ 13,306 กิโลเมตรเห็นไหมเอ่ย 13,306 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะถือว่าไมล์น้อยเลยนะครับเป็นรถเทสไดร์อย่างเดียวนะพวงมาลัยได้มาเป็นแบบ multifunction แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดคอนโซลแอร์นะครับผมว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะแรงบันดาลใจเหมือนกับทางในส่วนของมินิคูเปอร์เลยถือว่าทำออกมาได้ดีนะถึงใครจะบอกว่า เป็นรถแรงบันดาลใจแต่ว่าผมมองว่าสวยเลยแหละนะสำหรับ USB นะครับเขามีเพิ่มเติมมาให้เป็นแบบUSB Type A นะครับแล้วก็ Type C นะแล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นที่จุดบุหรี่เพิ่มมาให้ที่วางแก้วน้ำนะครับและตรงนี้นะครับเขาสามารถที่จะชาร์จไฟได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นแบบ ชาร์จเร็วค่อนข้างโอเคนะให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เปิดนะครับวางของวางอะไรกระจุกกระจิกได้นะก็มีปุ่มกดแบบนี้ก็ถือว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเกะนะครับก็วัสดุนะครับไม่ได้กองแก๊งนะถ้าเทียบกับ ในส่วนของ Eco Car นะครับเพราะราคาเขาเนี่ยก็เทียบเท่ากับใกล้ๆเคียงกับ Eco Car เลยแต่ว่าได้ในส่วนของวัสดุที่ค่อนข้างดีนะผมว่าถ้าเทียบกับค่ายญี่ปุ่นผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วก่อนที่เราจะเห็นไหมเขา ready แล้วนะครับ ready แล้วก็คือ start แล้วแต่ว่าตรงนี้นะครับถึงเราจะใส่เกียร์นะครับเหยียบเบรกแล้วใส่เกียร์ รถนะครับก็ ต้องเขาเหมือนบังคับให้คาด belt นั่นเองนะครับก็ คาด belt ก่อนก็ถือว่า เรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับด้านบนนะครับก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะซันรูฟนั่นเองนะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูเห็นไหม นะครับก็จะเปิดยาวไปถึงด้านหลังได้เลยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับคนด้านผู้โดยสารตอนท้ายนะแล้วก็เราสามารถปรับได้นะครับที่เป็นซันรูฟนะครับก็มีมาให้ถือว่า ออปชันให้มาค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะสำหรับคอนโซลนะครับตรงนี้เขาก็จะได้มาเป็นแบบ LED ด้วยนะ ก็ถือว่าให้ออปชันมาค่อนข้าง perfect พอสมควรนะครับให้มาเป็นแบบ LED ด้วยและที่สำคัญนะครับสำหรับ ที่บังแดดนะเป็นลายแบบ น้องแมวเราตรงนี้นิดนึงนะเปิดมานี่ก็จะเป็น LED เลยเห็นไหม เป็นไฟ LED โดยรอบเลยนะครับถือว่า เขาดีไซน์มาค่อนข้างโอเคนะ ไม่ใช่มีแค่คนขับอย่างเดียวนะครับก็จะมีในส่วนของผู้โดยสารข้างๆด้วยนะครับก็จะมี ไฟ LED มาแบบนี้ด้วยเหมือนกันเห็นไหมถ้าเราเปิดปิดอย่างนี้ครับ LED ก็จะหายไป นะนี่เปิดมานิดหน่อยอย่างเงี้ยก็มีไฟ LED เปิดขึ้นก็ถือว่าโอเคนะครับออปชันให้มาค่อนข้างดีนะมี SOS ด้วยในการที่ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนั่นเองนะครับออปชันภายในผมว่าให้มาค่อนข้าง perfect เลยทีเดียวนะครับหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างสวยนะให้มาเป็นแบบแผ่นเดียวเลยตอนนี้เลขไมล์100,000 100,000อีกแล้ว 13,306 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับถือว่าไมล์น้อยพอสมควรเลยนะครับสามารถปรับตั้งค่าได้นะในส่วนของหน้าจอนะครับแล้วก็ setting การตั้งค่าต่างๆมี Android Auto นะมี Apple CarPlay นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเช็คเรื่องแบตเตอรี่ด้วยนะว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เราเท่าไหร่นะครับ สามารถ 100% เนี่ยวิ่งได้ 480 กิโลนั่นเองนะครับก็มีโหมดให้ใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมด Eco โหมดประหยัดนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Auto ปรับตั้งค่าได้ถือว่าโอเคก็พี่ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นอีกทีหนึ่งแล้วกันการตั้งค่านะครับบลูทูธนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะดีเลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองคาด belt แล้วก็เดี๋ยวพาลองดูในส่วนของกล้องกันว่ากล้อง มองข้างนะครับมองหลัง มองด้านหน้าเนี่ยโอเคไหมนะครับสำหรับเราจะถอยหลังนี่นะผมใส่เกียร์ R แล้ว คมชัดมากๆถือว่า โอเคเลยนะครับแล้วก็เวลาผมหักพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ตามด้วยถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ถ้าเราจะเดินหน้าเนี่ย เห็นไหมครับกล้องนะครับก็ให้มาไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะครับกล้องมองด้านข้างนะครับ ซ้ายขวานะนี่เห็นไหมผมปรับเกียร์นะครับปรับ ที่เราจะเลี้ยวนะครับถือว่า ออปชันให้มาค่อนข้างดีมากๆพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ กล้องหน้าโอเคกล้องหลังสวยนะครับถือว่าคมชัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญภายในนะครับนั่งสบายนะถือว่านั่งสบายนะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตอนนี้ 489,000 บาทเท่านั้นนะใครซื้อเงินสดนะครับผมว่าไม่มีแหวตละคันนี้นะน่าจะถูกใจน่าจะตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Ora Good Cat คันนี้นะก็เป็นรถไฟฟ้า1รุ่นนะครับที่ผมว่าใช้งาน 480 กว่ากิโลก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆพอสมควรนะและที่สำคัญได้เป็นปี 2024 และอีกอย่างหนึ่งได้ตัวท็อปสุดของรุ่นด้วยนะเป็นตัว Ultra นะครับตัวนี้เป็นรถเทสไดร์นะครับ 13,306 กิโลใครมองหาที่ เป็นรถแบบ รถใหม่ป้ายแดงไว้ใช้งานผมว่ารถเทสไดร์คันนี้น่าจะถูกใจนะน่าจะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะครับก็นั่งสบายๆเพิ่มเติมอีก1ท่าน2ท่าน3ท่านนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบริเวณนี้เขาจะมีที่เท้าแขนมาให้นะที่วางแก้วน้ำนะแล้วก็จะเป็น USB A Type A ให้มาอีก1พอร์ตนะครับบริเวณนี้จะไม่มี แอร์นะครับจากด้านหลัง นะครับไม่มีแอร์ด้านหลังแล้วก็ต้องใช้จากแอร์จากด้านหน้าเอานะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมชอบตรงที่เห็นไหมด้านบนหลังคานะครับสลูปเขาจะมาไม่ถึงนะแต่ว่าถ้าคนนั่งบริเวณนี้น่าจะไม่ร้อนนะก็ถือว่าโอเคนะ มาได้แค่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ Headroom Legroom นะครับดีผมว่า ผมสูง 176 นะครับนั่งได้สบายนะแต่ว่าเสียนิดนึงไม่มีไฟเก๋งด้านหลัง นะไม่มีไฟเก๋งด้านหลังมาให้แต่ก็โอเค นะครับแต่จริงๆแล้วน่าจะให้มาสักตัวหนึ่งเพราะว่าจะต้องใช้ในส่วนของไฟเก๋งจากด้านหน้าแทนนะครับเผื่อเวลาเราหาของจากด้านหลังเนี่ย ก็ตำหนินิดนึงนะครับแต่ก็ ให้ตัวท็อปสุดมานะครับเป็นตัว Ultra แล้วก็ประกอบในไทยและถือว่าโอเคนะครับวิ่งได้ 480 กิโลนะครับภายในเนี่ยนั่งสบายเลยพอสมควรเลยทีเดียวนะไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่แล้วก็มีช่องเก็บเอกสาร1ช่อง2ช่องมาให้นะ ถือว่าค่อนข้างดีนะสภาพโดยรวมสวยมากๆเป็นรถปีใหม่นะครับปี 2024 และเป็นรถไฟฟ้า1รุ่นนะที่ผมมองว่า น่าจะตอบโจทย์น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สำหรับ ด้านท้ายนะครับนี่ ด้านท้ายนะครับเป็น ออโต้ไหมไม่ใช่ยังเป็นแบบ manual นะก็ยังให้มาเป็นแบบ manual เหมือนเดิมนะแต่ก็สามารถพับเบาะได้นะผมลองพับดูอึ๊บ ไม่ระนาบนะ อ่ะไม่ระนาบผมว่าถ้าสมมุติว่าเราจะใส่ของใส่สัมภาระเพิ่มเติมเนี่ย ผมว่าถ้าพับเบาะลงไปแล้วก็เป็นพันลิตรแหละ นะครับใส่ของได้อยู่นะถือว่าโอเคแต่พับเบาะไม่ระนาบนะสำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมีที่ชาร์จไฟบ้านมาให้นะมีที่ปั๊มลมมาให้นะอุปกรณ์ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะ คันนี้นะครับเป็นตัว Ultra ตัวท็อปสุดปี 2024 นั่นเองป้ายแดงขายอยู่ที่ 699,000 บาทแต่คันนี้เป็นรถเทสไดร์นะขายเพียงแค่ 489,000 บาทประหยัดไปได้เกือบ 300,000 เลยทีเดียวนะสภาพโดยรวมค่อนข้างสวยใครมองหานะครับก็ เป็นตัว Ora Good Cat นะ ราคาใกล้เคียงกับในส่วนของ Eco Car บ้านเรานะเป็นในส่วนของรถญี่ปุ่นนะครับผมว่าวัสดุดีกว่าในส่วนของ รถญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะมากๆก็ใครมองหาอยู่กับ ราคาประมาณนี้น่าจะถูกใจนะครับรถไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆเลยนะครับไม่เคยใช้งานจริงนะครับเพียงแค่เป็นตัวทดลองขับปี 2024 นั่นเองนะครับผมว่าใคร หาอยู่ผมว่าถูกใจแน่นอนนะครับราคานี่หายไปเยอะเลยหายไปเกือบ 300,000 กว่าบาทนะตอนนี้ 489,000 บาทเท่านั้นเองราคาเปิดตัวเนี่ย 699,000 บาทแต่ตอนนี้ 489,000 บาทเท่านั้นนะหายไปเกือบ 310,000 เลยนะครับก็ใครมองหาปี 2024 ซื้อเงินสดก็ได้นะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเบอร์โทรผมด้านล่างนี้นะครับ 083 440 2297 ผมเซลแซมนั่นเองนะคันนี้เป็นการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นที่ ใครมองหาอยู่อันนี้น่าจะถูกใจน่าจะตอบโจทย์นะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้นะครับก็มีการรับประกันตัวรถนะครับจากทาง Great Wall Motor ด้วยนั่นเองนะปี 2024 นะครับประกันยังมีอยู่ เดิมๆของตัวรถนะครับก็รถปีเดียวนะครับราคาหายไปเยอะเป็นตัวเทสไดร์เลขไมล์หมื่นกิโลเท่านั้นนะสภาพสวยกริบสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับฝากกด กระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้นะสนใจไงติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ ลาไปแล้วสวัสดีครับ